สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ มาดูกันว่าสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 20 พฤศจิกายน 2564 คนเกิดวันพุธกลางคืนจะดวงดีเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรเชิญครับ
ไพ่ดวงดีของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ได้ไพ่เก้าเหรียญ keyword ตัวนี้นะคะ
โอ้โฮ
สวยๆรวยๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ
อืม
ดังนั้นใครที่เกิดวันพุธกลางคืนน่าจะเป็นคุณแอนด้วยละมั้งคะที่กำลังจะเดินทางอ่ะเกิดวันพุธกลางคืน
ผมจำได้ว่าเป็นเช่นนั้นการเงิน
ก็ ค่ะอาทิตย์นี้ก็จะเป็นอาทิตย์ที่เรื่องการเงินนะคะ คุณจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับการเงินนะคะ ก็ คือเงินเห็นเลยอ่ะ ดังนั้นก็คือ
อืม
อาจจะหมายถึงว่านอกจากเรื่องโชคดีเกี่ยวกับการเงินแล้วนะคะ ถ้าใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวกธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะ ขายบ้านเช่าบ้านหรือทำงานเกี่ยวข้องกับการเงินบัญชีอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ การงานของคุณอาทิตย์นี้จะเป็นไปได้อย่างดีแล้วก็ราบรื่นมากเลยนะคะ
อืม
ใครเล่นหุ้นนะคะ โอกาสที่จะได้เงินปันผลจากหุ้นอะไรเงี้ยก็มีโอกาสนะคะ น่าอิจฉาเลย
อืม
สุขภาพก็แข็งแรงแล้วก็สวยรวยด้วย แล้วก็อาจจะมีโอกาสนะคะ ได้เจอถ้าใครยังโสดก็จะได้มีโอกาสเจอคนจากทางไกลก็ได้ที่อาจจะมาปิ๊งกัน ระหว่างที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่ใบนี้นะคะยังอาจจะหมายถึงว่าคุณเนื่องจากมันเป็นไพ่ที่อยู่ในสวนก็เลยอยากจะอ่านเพิ่มเติมว่าบางทีเนี่ยโชคดีของคุณอาจจะมาจากการที่คุณได้ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติบ้างมาสูดอากาศหายใจมาออกกำลังกายมาชื่นชมธรรมชาติเพื่อผ่อนคลายความเครียดจากการทำงานของคุณบางทีการมาออกกำลังกายกลางแจ้งหรือการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ก็อาจจะทำให้คุณ
อืม
มีสุขภาพที่ดีขึ้นอารมณ์ดีขึ้นแล้วก็อาจจะนำโชคนำลาภมาให้คุณด้วยนะคะส่วนถ้าเรื่องโชคลาภจริงๆเนี่ยถ้าจะบอกจากไพ่ใบนี้นะคะส่วนมากแล้วเนี่ยเงินมันจะมาจากการทำงานมากกว่าแต่ถ้าอยากลองนะคะลองดูเกี่ยวกับเรื่องบ้านเลขที่เพราะว่าไพ่ใบนี้จะเป็นเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณมี บ้านคุณมีบ้านอยู่แล้วล่ะก็ลองดูเรื่องบ้านเลขที่ของคุณดูนะคะ
<chuckles> ไม่มีบ้าน ยังไม่มีบ้านก็ต้อง
ลองดูนะคะแม้กระทั่งถ้าเป็นเช่าอยู่อะไรเงี้ยก็ลองดูนะคะลองเบาๆไม่ต้องเยอะบางทีคุณอาจจะได้โชคฟลุกๆมาก็ได้นะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
อืม ครับ อาถือว่าดวงดีมากๆคนเกิดวันพุธกลางคืนทั้งหลายนะครับดวงดีจนน่าอิจฉาอยากย้ายมาเกิดวันนี้เลยนะครับ ดวงดีเรื่องการเงินด้วยเนาะแล้วเงินเยอะเสียด้วยนะครับ
ค่ะ
จริงๆทำเกษตรก็ได้นะใครทำเกษตรนี่ถ้าเกิดวันพุธกลางคืนนี่ก็
ค่ะ
<tsk> เฮงๆปังๆเหมือนกันนะครับสัปดาห์นี้เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วดวงร้ายนะครับ
ค่ะ
รู้ก่อน จะได้ระมัดระวังป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นนะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับสัปดาห์นี้ คนเกิดวันพุธกลางคืน โอ้ ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่นะครับ น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอารมณ์แหละนะครับ คนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ สัปดาห์นี้อย่าทำอะไรตามอารมณ์จนเกินไปนะครับ อาจจะเป็นสัปดาห์ที่มีความรู้สึกแปรปรวนนะครับ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวยิ้ม เดี๋ยวหัวเราะ เดี๋ยวร้องไห้ คงไม่ขนาดนั้นหรอกนะ แต่ว่าก็
<chuckles>
เป็นไปได้ว่าบางทีมันก็รู้สึกมูดไม่ดีขึ้นมาโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หาสาเหตุไม่เจอ คุณเองก็ไม่เข้าใจ คนอื่นก็ยิ่งไม่เข้าใจหนักเข้าไปใหญ่นะครับ ก็วิธีเดียวครับ ก็คือควบคุมอารมณ์หรือพยายามสงบสติอารมณ์คิดในทางบวกเข้าไว้นะครับ อย่าคิดอะไรลบๆนะครับ บางทีมันมีอะไรนิดๆหน่อยๆเข้ามากระทบใจคุณก็อาจจะทำให้รู้สึกขุ่นหมองไปง่ายๆก็ได้นะครับ งั้นเราก็พยายามนะอาจจะสวดมนต์เน้นสวดมนต์ทำสมาธิเยอะๆนะครับ มาศึกษาธรรมะหรือสนใจศาสตร์ที่มันทำให้คุณมีความสงบทางใจให้มากๆนะครับ จะได้พอจิตสงบจิตใจก็จะเข้มแข็งขึ้นนะครับ จิตที่ปั่นป่วนหรือปรวนแปรอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแหละคือจิตที่อ่อนแอนะครับ งั้นสัปดาห์นี้คนเกิดวันพุธกลางคืนต้องระวังเรื่องพวกนี้นะครับ อาจจะเป็นสัปดาห์ที่คุณมีความอ่อนไหวง่ายนะครับ อารมณ์เสียง่ายนะครับ บทจะดีก็ดีใจหาย บทจะร้ายก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ก็อาจจะฟาดงวงฟาดงา คนข้างๆก็อาจจะเซ็งนะครับ แล้วสุดท้ายตัวคุณเองนั่นแหละจะไม่มีความสุขนะครับ ระวังเรื่องแรกคือเรื่องของอารมณ์นะครับ เรื่องถัดไปนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะ ก็อาจจะเป็นสัปดาห์ที่ต้องระวังเรื่องอารมณ์อยู่ดีนะครับ อาจจะใช้จ่ายไปตามอารมณ์นะ การเงินของคุณดีมากนะสัปดาห์นี้นะ แต่มันมีเข้ามาเนี่ย แต่บทจะเซ็ง โดยเฉพาะอารมณ์ที่ไม่ดีทั้งหลายนะ พยายามอย่าให้เกิดนะครับ ควบคุมอารมณ์ตรงนี้ให้ดี เพราะจะเป็นบ่อเกิดของการล้างผลาญเงินที่คุณมีเหมือนกันนะครับ เพราะคุณจะช็อปแหลกโดยที่ไม่สนใจอีลาค่าอารมณ์นะครับ แล้วพอสติอารมณ์มันดีขึ้นกลับมามีสติอีกครั้งหนึ่ง คุณจะแปลกใจและงงกับตัวเองมากว่าซื้อมาทำไม ซื้อมาได้อย่างไร และจ่ายไปทำไม เพื่ออะไรนะครับ คุณก็จะไม่เข้าใจตัวเอง เตือนตัวเองนะครับว่าต้องมีอารมณ์ที่ดี หรือนิ่ง หรือเป็นกลาง หรือไม่คิดอะไรที่เป็นแง่ลบนะครับ มองโลกในด้านสวยๆงามๆเข้าไว้สัปดาห์นี้นะครับ อะไรที่มันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกหม่นหมอง ไม่สบายใจ เลี่ยงไปนะครับ อย่าไปตามข่าวการเมืองหรือข่าวอะไรที่มันทำให้เราเครียด วุ่นวายใจพวกนั้นนะครับ ไม่ดีนะครับ ถ้าจะดูซีรีส์ดูอะไรที่มันเพลิดเพลิน ดูแล้วมันสบายใจ ขำๆยิ้มๆไปอย่างนั้นดีกว่านะครับ ดูอะไรที่มันเป็นเรื่องของแง่ของการคิดบวกนะครับ มองโลกในด้านดีนะครับ สัปดาห์นี้พยายามคิดแต่เรื่องดีๆเข้าไว้ แล้วจิตใจพอคุณดีแล้วคุณก็จะเลี่ยงเรื่องร้ายๆต่างๆออกไปได้นะครับ ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพนะครับความรักเดี๋ยวเอาความรักก่อนก็ได้นะความรักผมว่าสัปดาห์นี้คนโสดนี้ก็
อืม
อยู่เฉยๆไปดีกว่าเนาะอย่าไปยุ่งนะครับเพราะมีโอกาสที่จะไปยุ่งกับคนมีเจ้าของนะครับสัปดาห์นี้ก็ เลี่ยงๆไปเสียนะครับรอจังหวะดีๆของชีวิตเข้ามาจะดีกว่านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ ผมว่าก็เอาใจใส่คู่ของคุณให้ดีหรือพยายามรักษาบรรยากาศภายในบ้านให้มันดีๆนะครับอย่าเอาแต่ใจตัวนะกลับมาเรื่องที่อารมณ์อีกแล้วแหละนะครับอย่าเอาแต่แบบ เอาแต่ใจตัวเป็นใหญ่หรือว่าเชื่อว่าตัวเองถูกเสมออะไรอย่างเงี้ยพวกอารมณ์แบบเนี้ยนะครับไม่ดีนะครับก็จะทำให้เกิดความร้าวฉานได้แล้วก็ที่สำคัญคือความไม่เข้าใจอยากได้อะไรพูดไปตรงๆนะครับอย่าคิดว่า ฉันพูดอย่างงี้หรือฉันแสดงทำท่าอย่างงี้หลิ่วตาซ้ายนะขยับคิ้วขวาแล้วแค่นี้เธอควรจะเข้าใจแล้วไม่ใช่นะครับเขาไม่มีทางเข้าใจนะครับคุณต้องพูดออกไปตรงๆนะครับว่าคุณต้องการอะไรอยากกินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เส้นเล็กคุณพูดออกไปชัดๆนะครับคู่ของคุณไม่สามารถเดาใจคุณได้นะครับถ้าอย่างงั้นการทำตัวที่แบบว่า นอยเอาแต่ใจตัวหรือไม่พูดอะไรชัดเจนเนี่ยแหละสร้างปัญหาให้กับคุณนะครับ แล้วก็สร้างความร้าวฉานกับความรักบรรยากาศในบ้านได้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพสัปดาห์นี้คนเกิดวันพุธกลางคืนก็ระมัดระวัง เรื่องของอาจจะมีการแพ้อากาศแพ้โน่นแพ้นี่นะครับแพ้สารพัดแพ้เนี่ยแหละครับพยายามชนะบ้างแล้วกันนะครับก็ระวังดูแลสุขภาพตัวเองอากาศเปลี่ยนช่วงนี้เริ่มหนาวมากขึ้นเรื่อยๆมีอากาศเย็นนะตอนเช้าๆนะครับก็ห่มผ้าดูแลสุขภาพให้ดีนะครับอย่าให้เป็นหวัดเพราะว่าพอเริ่มเป็นหวัดเดี๋ยวจะตามมาด้วยความกังวลนะครับเพราะว่าคุณอาจจะนอยได้ว่าเอ๊ะฉันติดโควิดหรือเปล่าฉันเป็นโน่นเป็นนี่หรือเปล่านะครับสร้างปัญหาให้กับคนรอบข้างและตัวคุณเองนะครับก็เป็นไปได้ว่าคุณจะนอยง่ายๆหรือคิดมากเกินกว่าเหตุไปได้นะครับสัปดาห์นี้เดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับรับพรดีๆไปจากไพ่นะครับ สัปดาห์นี้ไพ่ขออวยพรให้คนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับเป็นสัปดาห์ที่มีความมั่นคงนะครับแม้ว่าคุณจะอยู่ท่ามกลางของความวุ่นวายนะครับความไม่สงบอะไรต่างๆก็ไม่สามารถจะมารบกวนหรือทำอะไรคุณได้ขอให้มีความมั่นคงเข้มแข็งนะครับขอให้เป็นคนที่มีความใจดีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับผู้คนแล้วโชคต่างๆจะนำมาให้กับตัวคุณนะครับก็ขอให้คนเกิดวันพุธกลางคืนโชคดีครับ